ยังมีความเสี่ยงต่ำที่จะเกิดการระบาดของโรคและจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบผู้ป่วยในประเทศไทยแต่ว่าเราก็ได้มีการติดตามสถานการณ์การอย่างการระบาดอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการเฝ้าระวังโรคทั้งประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมีวี่แววของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยสามารถที่จะค้นหาได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวค่ะ
มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้ออีโบลานะครับของการบินไทยนะครับข้อมูลจากคุณอนุสรณ์นาคศรีชุ่มรักษาการรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่หน่วยธุรกิจการบินบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับก็บอกว่าการบินไทยนั้นออกเจ็ดมาตรการป้องกันไวรัสอีโบลาสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารนะครับก็คือมาตรการคัดกรองตรวจรับผู้โดยสารและการบริการภาคพื้นดินอย่างเช่นการสังเกตอาการผู้โดยสารก่อนที่จะมีการเช็คอินนะครับมาตรการในการให้บริการบนเครื่องก็มีการเฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการผู้โดยสารระหว่างเดินทางด้วย มาตรการในการจัดเตรียมอากาศยานและฆ่าเชื้อโรคนะครับจะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคภายในอากาศภายในเครื่องบินนะฮะระหว่างที่จอดที่สนามบินมาตรการทำความสะอาดภายในอากาศยานอย่างเช่นการเพิ่มการทำความสะอาดทั้งหมดสามสิบหกจุดภายในห้องโดยสาร